โอ้โอ เราได้ VIP ด้วยเธอ ชุดหลากหลาย โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีชาว The Sims freeplay ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้พี่สาจะพาน้องๆนะคะ มาอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะ หลังจากที่เราไม่ได้มาอัปเดต แล้วก็วิธีการทำมานานมากๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้น้องๆอ่ะเซฟเกมของตัวเองก่อนเลยนะ ไปที่จุด3จุดตรงนี้นะคะ เข้าตรงรูปกุญแจ เห็นไหมพี่สาจะ login ได้แล้ว login Facebook ไว้นะคะ โอเค หลังจากที่เรา login Facebook เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าก้อนเมฆนะคะ โอเค พอขึ้นหน้าจอแบบนี้ให้เรากด Upload Save Data ด้านบนนะ ด้านบน กดติ้งนอง แล้วก็กด yes เลยจ้า อันนี้เขาก็จะบอกว่าเราได้เซฟเกมของเราไว้ใน Facebook ของเราเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นให้เราออกจากเกมเลยนะ ออกไปเลยก็คือออกจากหน้าต่างนี้หลังจากที่เราออกมาแล้วนะคะ
เค หลัง
ให้น้องๆลบ เกมออกเลย ถอนการติดตั้งเดี๋ยวนี้ ติ้งนอง แล้วก็ลบ Facebook ของเราด้วยนะคะ ถอนการติดตั้งเลย เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ ให้น้องๆไปกดลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะพอน้องๆกดลิงก์ใต้คลิปนี้เสร็จแล้วเนี่ย น้องๆจะเจอหน้าจอแบบนี้นะคะ ให้น้องๆเลื่อนมาเลย นี่นะคะ ก็จะเจอดาวน์โหลด แล้วก็กดดาวน์โหลดเลย อันนี้เขาก็บอกว่าเราจะดาวน์โหลดไหม เราก็กดดาวน์โหลดเลยจ้า โอเค หลังจากดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดเปิดเลย เขาบอกว่าเราต้องการติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ไหม เราก็บอกว่าติดตั้งนะคะ เสร็จแล้วกดเปิดเลยจ้า ถ้าเราใช้ Wi-Fi เราก็จะได้ไวนิดนึงนะคะ อันนี้พี่สาใช้ Wi-Fi โทรศัพท์นะ มันก็อาจจะแบบไม่ค่อยไวมาก แต่เราก็รอได้เนาะ โอเค ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว 100% โอเคค่ะ ต่อไปเขาก็ให้เราใส่รหัสเนาะ พี่สาก็จะใส่ไปเลย 111 ตามหลักการ เดิมของเรา แล้วเราก็กด ไปเลย อันนี้เขาบอกว่า ให้เราแบบว่า ล็อกอิน Google Play หรือเปล่านะ เราก็บอกว่าไม่เอา แล้วก็ no ไปนะจ๊ะ อันนี้เราก็ confirm ว่าเราจะเล่นเกมใหม่เลย ต่อไปนะคะ เราจะ start new game แล้วก็ start new game เลยจ้าแต่แดง โอ้โอ เราได้ VIP ด้วยเธอ ชุดหลากหลาย โอเค พอเราเข้ามาถึงหน้าเกมนี้แล้วนะคะเราก็กดตุ่มสีเขียวบนบ้านได้เลย อันนี้เราก็ยังไม่ต้องแบบไปทำอะไรเขานะเราก็ออกมาก่อนเรามาดูเงินกันก่อนว่าตอนนี้เราได้เงินกันเท่าไหร่แล้วนะจ๊ะ อันนี้เขาบอกว่าให้เราทำอะไรบ้างเลื่อน ขวา หมุนเป็นวงกลม ขยายซะหน่อย แล้วก็ฮูบ นี่ นี่น้องๆเราก็จะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย 1,300 ล้านซิมมิลิออนแล้วก็มี VIP ด้วยนะคะแล้วก็มีทั้งเพชรเหลืองด้วยนะ ดีมากเลยเลิศเห็นไหม ถ้าใครทำตามที่พี่สาบอกนะคะก็จะได้ เงินเยอะอย่างนี้แล้วแล้วต่อไปก็ทุกคนก็ถามว่าอ้าวแล้วที่เราเล่นไว้เมื่อกี้ล่ะเกมที่เราเล่นไว้เราจะทำยังไงนี่เรามาดูนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็กดที่จุด3จุดเลยนะ เราก็มาล็อกอินก่อนFacebook ของเราแล้วก็กดล็อกอินนะ พอกดล็อกอินเสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะให้เราใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านเฟซของเรานะคะที่เราลบไปเมื่อกี้นะ เดี๋ยวพี่สาจะใส่พอใส่อย่างนี้เรียบร้อยแล้วเข้าสู่ระบบเลยค่ะ พอเข้าสู่ระบบได้แล้วนะเราก็ดำเนินการต่อเลยจ้า เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นเฟซ อันแรกนะคะที่พี่สา ได้เซฟไว้นะคะกดออกก่อนต่อไปเรามาที่เข้ามาที่ก้อนเมฆนะคะ เราจะมาดึงเซฟเกมเราที่เราเซฟไว้นะที่เราเล่นไว้นะคะเราก็กดดาวน์โหลด Save Data อันที่2นะคะที่เป็นหัวลูกศรทิมๆนะคะกดดาวน์โหลดที่เราเซฟไว้ดาวน์โหลด Save Data Save เกมเดิมของเรานะคะ ก็จะมีเพชรม่วงด้วยนะ แล้วมี VIP อยู่แล้ว อันนี้คือไม่เหมือนกันนะของใครไม่มีก็คือไม่มีนะ แต่ของพี่สามีก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็กด yes เข้าไปนะคะพอกดเสียบเรียบร้อยเนี่ยเขาบอกให้เราดาวน์โหลดเกาะนะแล้วก็ดาวน์โหลดเกาะก่อน โอเคน้องๆ เห็นไหม อันนี้คือ เดี๋ยวดูใหม่ อันนี้ที่เรามา เอา save เกมเรามาใช่ไหมคะ นี่เห็นไหมพี่สาวมาแล้วเห็นไหม เราก็จะได้เท่าไหร่ 1,300 ล้านเลยนะ เห็นไหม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  VIP ก็ได้เพชรอะไรได้มาหมดเลยครบเซตเลยนะคะ พอเราได้เรียบร้อยแล้วพอเราดึง save เกมเรามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้อง save เกมนะน้องๆ save ไอตัวที่เราเพิ่มเงินเนี่ยให้ไว้กับ Facebook ของเรานะคะ กดจุด3จุดเหมือนเดิม เข้าก้อนเมฆนะคะ ต่อไปเราจะมา save เกมที่เราได้เพิ่มเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ upload save Data เราก็ upload save Data เลยแล้วก็ yes ไปเลยนะคะ ต้องระวังในการกดดีๆนะคะน้องๆ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหายหมดนะคะ มีคนเคยกดผิดแล้วหายหมดเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบ save ที่พี่สาเล่นไว้ล่าสุดนะคะ ก็จะมีบ้านหลังนี้ ตอนนี้มันมืดนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้มันแบบว่าสว่างสว่างกันนิดนึง เห็นไหมอันนี้บ้านที่พี่สาทำไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือวิธีการที่เรามาเพิ่มเงินในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ในเวอร์ชั่น v 5.72.0 นั่นเองนะคะ อันนี้ก็มีแบบว่า quest หลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามี quest อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่สามาบอกนะคะ วิธีการทำเนาะ เอาล่ะหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมานานนะคะ วันนี้พี่สาจะแจก save เกม 3 คนด้วยกันนะคะ ใครที่มาเม้นในเพจ The Sim Free Play ของพี่สานะคะ ในช่องเพจ SaRiIsA ใน Facebook ตรงนี้นะคะ 3 อันดับแรกนะคะ เอาไปเลย save เกมที่พี่สาเล่นอยู่นะจ๋า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใบมะกรูด และอย่าลืมกดกระดิ่ง ring my bell ให้พี่สาด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่สานะจ๊ะ กดเลยจ้า